คลิปนี้ท่านใดใจไม่แข็งพอเลื่อนผ่านได้ตามอัธยาศัย สวัสดี สวัสดี สวัสดีแฟนๆการ์ตูนไทย Classic ทุกท่านที่ยังไม่ผ่านทางไป และที่เลยไปแล้วยังแวะมานะครับ สปอยสปิริติวรีวิวการ์ตูนไทย Classic กลุ่ม วี พี สิบเก้า ขอบคุณสากลการพิมพ์และพีอาร์เป็นใครจะไม่แค้น เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะความจน ความอยากและความแค้นที่อัดแน่นอยู่ในใจผู้คน เปิดมาหน้าแรกเริ่มที่บ้านหลังหนึ่ง มีเมียกำลังทำกับข้าว แต่ผัวกำลังนอนหลับฝันดีอยู่เลย อยากฝันแบบนี้บ้างจัง แต่ทันใดนั้นเมียก็มาปลุก จะนอนหาสวรรค์วิมานอะไรนักหนา จากนั้นก็ต่อปากต่อคำตามภาษาผัวเมีย ผัวเมียคู่นี้ก็คือยุทธกับมาลี ไม่รู้ว่าใครจะแค้นใคร หลังจากต่อล้อต่อเถียงกันเสร็จ ยุทธก็ออกไปทำงาน เย็นนี้ไม่กลับบ้านนะ จะออกต่างจังหวัดสักสองสามวัน เชิญย่ะ ยุทธก็ได้บ่น นับวันยิ่งน่าเบื่อขึ้นทุกที ตอนจีบกันไม่เป็นแบบนี้ พอแต่งแล้วลายก็ออก คิดผิดที่เอามัน พอยุทธมาถึงที่ทำงาน เจ้านายก็ไล่ไปส่งของ เพราะยุทธเป็นพนักงานขับรถส่งของ แต่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดตามที่บอกเมียไว้นะ เพราะลูกค้าเลื่อนนัด วันนี้จึงได้ทำงานตามปกติ ซึ่งเวลาเลิกงานก็ไม่แน่นอน วันนี้กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็สี่ห้าทุ่ม แต่มาถึงบ้านเท่านั้นแหละครับ ก็เจอรองเท้าผู้ชายวางอยู่หน้าประตู เอ๊ะ รองเท้าใครวะด้วยความสงสัยจึงย่องแอบไปส่องดูหลังบ้าน และต้องตะลึงจนอ้าปากค้างกับภาพเด็ดที่เห็น มาลีเมียของเขานอนกอดกับผู้ชายบนเตียง เห็นกันจะจะชัดเจนแบบคาหนังคาเขา แล้วผู้ชายคนนั้นยุทธก็รู้จักเป็นอย่างดี มันคือเจ้าทิมนั่นเอง ตอนนี้ยุทธก็เหมือนโดนน็อกกลางอากาศทำให้เขาสับสน ความรู้สึกร้อยแปดพันเก้าประดังประเดถาโถมมาใส่ จนไม่รู้จะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร ด้วยความนิ่งและมีสติ จึงได้แต่ข่มความเดือดที่ปะทุขึ้นมานั้นไว้ ไม่ให้ระเบิดออกมา ภายในห้องนอนที่มีผู้ไม่เกรงกลัวต่อน้ำงิ้ว ทิมแต่งตัวจะกลับบ้าน ไม่ค้างเหรอ ไม่หรอก ก็บอกแล้วไง ยุทธเขาออกไปต่างจังหวัดสองสามวันนู่น ทิมไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลย เป็นห่วงร้านน่ะ เพราะไม่มีใครอยู่ ทิมกับมาลีก็นัดกันไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้ แล้วก็แยกย้ายกัน ทิมกลับบ้านไปสักพัก ยุทธก็ออกมาเข้าบ้าน ไหนบอกจะออกต่างจังหวัดไง ลูกค้าเลื่อนนัดอ่ะ ยุทธเข้าบ้านมาทำตัวปกติ ส่วนมาลีก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่างฝ่ายทำได้เนียน แต่ยุทธนั้นนอนไม่หลับก็เพราะเรื่องของมาลีกับเจ้าทิมนั่นแหละ ที่มากระชากใจให้กระเจิง แล้วภาพก็ย้อนไปในเมื่อห้าปีที่แล้ว ยุทธกับทิมเคยยื้อแย่งแข่งกันเด็ดเจ้าช่อมาลี ซึ่งมาลีก็ไม่รู้จะเลือกใคร เอ็นไปเอ็นมา แต่สุดท้ายมาลีก็เลือกยุทธทิ้งให้เจ้าทิมต้องอกกัดน้อง ปัจจุบันทิมได้สร้างเนื้อสร้างตัวจนมีร้านทองเล็กๆเป็นของตัวเอง ส่วนยุทธนั้นเป็นแค่เพียงพนักงานขับรถส่งของ ทางด้านความรักระหว่างยุทธกับมาลี นับวัน ยิ่งเริ่มจืดจางลงทุกขณะจนน้ำตาลยังขมและไม่ค่อยลงรอยกันคงเป็นเพราะความสัมพันธ์ของมาลีกับทิมที่ลักลอบเป็นชู้กันไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วแต่ยุทธก็เพิ่งรู้และเจอกับตาในคืนนี้นี่เองจุดเริ่มต้นของความแค้นก็เกิดขึ้นณบัดดลวันต่อมายุทธไปทำงานตามปกติแต่มาลีก็ออกไปเที่ยวกับทิมตามที่นัดไว้ต่อมายุทธก็คิดหาวิธีแก้แค้นเมียกับชู้ได้เธอต้องเป็นแพะสมแล้วที่ยุทธเกิดมาในประเทศนี้เรื่องแพะขอให้บอกแผนจับแพะก็เกิดขึ้นมาลีถ้าเธออยู่ว่างๆเบื่อๆทำไมไม่หาอะไรทำล่ะทำอะไรก็เจ้าทิมมันมีร้านทองไม่ใช่หรือไม่ลองไปสมัครขายทองที่ร้านมันดูอะเธอพูดจริงเหรอจริงสิแต่หากเธอไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรฉันแค่เสนอแนะ เข้าแผนแน่นอนอยู่แล้วเพราะเปิดช่องเบ้อเร่อให้เธอกับชูรักได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้นฝ่ายชูรักเองก็อ้าแขนอ้าขารับอยู่แล้วเพราะความอยากมักทำให้คนหน้ามืดตามัวมานักต่อนักแล้วเมื่อมาลีได้ทำงานที่ร้านทองของทิมทำให้ทั้งคู่ในการแอบเสพสุขกันได้อย่างสะดวกขึ้นเดือนต่อมาได้เวลายุทธชำระแค้นยุทธได้นำมีดที่มาลีใช้ทำครัวไปรอที่หน้าร้านทองของทิมเขารอจนสองทุ่มกว่าเพื่อให้บริเวณนั้นปลอดคนจึงเข้าไปเรียกทิมที่ร้านทองและบอกทิมจะซื้อทองไปฝากแม่มันกระทันหันก็เลยต้องมาซื้อที่นี่พร้อมกับส่งเงินให้เจ้าทิมก่อนเพื่อเพิ่มความมั่นใจซึ่งทิมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึงเปิดให้ยุทธเข้าร้านไปเลือกทองพอสบโอกาสยุทธก็ชักมีดออกมาแทงทิมอย่างรวดเร็วและแทงซ้ำไม่ยั้งเพื่อให้ตายไวๆเพียงไม่กี่วิทิมก็ล้มแน่นิ่งไปยุทธจึงรีบไปปิดประตูทิ้งมีดไว้เป็นหลักฐานแล้วกวาดเอาทองไปจนเกือบหมดพร้อมกับเงินสดที่หาเจอแล้วจากนั้นก็หลบออกไปทางหลังร้านไปเช่าโรงแรมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านไปวันต่อมามาลีไปทำงานก็เจอศพของทิมนอนเอ้งเม้งอยู่และแจ้งตำรวจมาเก็บหลักฐานซึ่งก็ได้มีดที่คนร้ายทิ้งไว้เป็นอาวุธในเบื้องต้นได้สันนิษฐานว่าฆ่าชิงทรัพย์มาลีก็ถูกสอบปากคำเพราะทำงานที่นี่ซึ่งเธอก็ให้การปฏิเสธไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เมื่อตำรวจได้ตรวจรอยนิ้วมือของคนร้ายซึ่งเป็นรอยนิ้วมือของมาลีนั่นเองจึงตกเป็นผู้ต้องหาทันทีจะให้การยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเพราะต้องจำนนด้วยหลักฐานยิ่งตำรวจสอบสวนยิ่งรู้ลึกว่าเธอกับผู้ตายแอบแซบกันอีกด้วยดิ้นไม่หลุดเลยแพะน้อยตัวนี้ส่วนด้านยุทธก็แกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้เรื่องได้อย่างเนียนไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องที่เมียกับผู้ตายแอบแซบกันมาลีไม่สามารถหาพยานหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ได้และไม่มีเงินมากพอที่จะมาสู้คดีเพราะไม่มีเหมือนลูกผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนี้ทางด้านยุทธเมื่อไม่มีหลักฐานโยงมาถึงจึงลอยนวลใจหนึ่งก็อดสงสารมาลีไม่ได้แต่อีกใจก็ยังแย้งอยู่สมควรแล้วหรือไม่เพราะมาลีทำกับยุทธก่อนนี่นา เป็นใคร จะไม่แค้น นี่คือหนึ่งจากหลายเรื่องในกลุ่ม วี ไอ พี สิบเก้า หากท่านใดสนใจอ่านต่อทั้งเล่มเต็มเรื่อง สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจการ์ตูนไทย Classic มีลิงก์ติดต่อใต้คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และที่ติดตาม สุดยอดกำลังใจคือการกดไลค์สุดยอดแห่งการให้คือการกดแชร์ สุดยอดแน่ๆแค่กดติดตาม สวัสดีครับ